เดี๋ยวนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนนะมี่
ไม่ไปไม่ไปค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
อืม มี่จะเอี้ยวซ้ายนิดขวาหน่อยก็ได้ อ่ะโอเค ต่ำลงอีกหน่อยก็ได้ตอนเนี้ย ค่ะแล้วก็ตามแม่มาอีก ยกอย่าอย่าบังอย่าให้แม่มือบังแม่ อย่าให้มือแม่บังกล้องให้มี่อ่ะหามุม มานี่มี่เดินมาทำข้างนี้เพราะว่ามันมองไม่เห็น นี่มี่เดินมาทำข้างนี้ใหม่ ไม่ใช่มันเดินเลยไปแล้วนั่น ลูกค้าคอยหน่อยนะคะ ไม่ได้หันไปทักคอยหน่อยนะคะ ไม่ใช่นี่ไปยืนที่แม่บอกไปทางโน้นไปทางโน้นใช่ใช่โอเค โอเค เนี่ยเราจะถ่ายรูปแล้ว โอเค โอเคนะมี่แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งหยุดนะ อ่ะดูดูแม่ก่อนตามมาดูใกล้ๆบอแมนยกขึ้นมาเรากลับมาเบิ้งว่าเขาสอดออกแนวไหนยังสินะ <laughs> ขอโทษเสียงในฟิล์ม เนี่ยเวลาที่แม่ทำเอ๊ะทำไมแม่ม้วนอย่างนี้เอ๊ะแล้วแม่ดึงออกยังไงอย่างเงี้ยให้ให้มี่อ่ะทำให้ผู้ชมสงสัยแล้วก็ เรามาคลายความสงสัยไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วแล้วมี่ปิดไปสักทีหรือยัง
ยังค่ะ
ปิดปิดแล้ว